ผมอยู่ในเกม Evade เอล Evade อีกแล้วโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ หุยมีมี มีเอ่อ ต้นไม้ใหม่กับต้นมะพร้าวแล้วก็ อู้ เดี๋ยวลองเล่นกันนะ เกิดมาอยู่ตรงนี้แล้วไง วิ่งได้รู้จัก Evade นะ รู้จัก Evade เออมันจะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใคร เฮ้ยโอ้แมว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  มันอยู่ตรงนั้น เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคเพื่อนยังไม่เป็นไรมันอยู่ข้างหลังอ่ะมันอยู่ข้างหลัง ฮึเกือบจะ มีคนถูกสังหารด้วยหรือ ปีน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  กูปีนได้เหรอ เฮ้ย มันปีนได้โอ้ my god โอ้มีคน เดี๋ยวที่ซื้อโคลามาไป ชื่อคนตายเยอะมาก เฮ้ยมึงรอมาด่างนี้ทำไมวันนี้ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยรอมาขากุย ไอ้คนไปเดี๋ยวบ้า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 โอ้บ้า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 ไอ โทรศัพท์แหลก แหลก ตาโก ทำไมวันนี้เด็กบอดมันโหดขึ้นวะ กูหลบไม่ทันเลยอะ ไอ้นี่ก็ฮ้อง ไอ้นิกบอดมีม ไปละ แต่หาผู้คนก่อน โอ้มีไอ้สีขาวเลยหลอดเลือดกูจะตายเลยดิไอ้ควีน ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เล่นเก่งเอวคนที่ไม่มี Robux เนี่ยเล่นเก่งเลยเว้ย ช่วยกูด้วยมึงมึงหันกับกับ มึงก็ตายเหมือนกู ตายทุกคนละ สรุปตายทุกคนอะ ไป โอ้ยออกไปจากโต๊ะ เดี๋ยวนะคืนเออเอ้ยร่วงอีกแล้วว่ะไอ้วิ่งดิเออ ขึ้นมาช้าๆว่ะ เออปีน นิกบอดมันขึ้นบันไดได้ด้วยเหรอว่าโดยที่มันไม่ไม่ โดยแค่เป็นรูปภาพโง่ๆไม่ขึ้นบันไดได้ได้ด้วย รูปภาพโง่ๆขึ้นบันไดได้ เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อลิฟต์ ใช่ลิฟต์ปะวะใช่ลิฟต์ ลองใช้งานดิ เฮ้ย ทำไมหน้าจอกูเป็นอย่างนี้ เร็ว ขึ้นลิฟต์ไม่รอ เอ้า ดักขึ้นบนกูเลย กูกำลังขึ้นลิฟต์ลีเวน ดักผมอีกดักดักดักอยู่ข้างหน้าดักอยู่ข้างบน ดักชั่วไอเด็กบอดมั่วไอเด็กไอเด็กบอดชั่ว กำลังทดสอบบกำลังทดสอบลิฟต์เลยอะ ไอชั่วไอเวลไอเลวไอชั่ว เออโอเคมีคนช่วยกูละ กว่าจะไม่จะมีคนช่วยวิ่งเป็น รอเป็นหนึ่งชั่วโมง <laughs> รอเป็นหนึ่งชั่วโมงอะ กว่าจะมีคนช่วยอะ เออโอเครีบขึ้นได้ โอ้โห เอ้า ยืนรอกูอีก ยืนค้างแล้วก็ พุ่งใส่อีกโอ้ย เด็กบอททำไมเดี๋ยวเด็กบอทวิ่งโคตรกวนตีน โอ้ย ไอมิสเตอร์บีท ระวังมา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 กูขึ้นบันไดกูขึ้นบันไดกูขึ้นบันไดเฮ้ยเฮ้ยสินค้านั้นหมดแล้ว ตีมันขึ้นมาได้กูลงมาตรงนี้แหละ เออ ทำไมกูคือแต่แต่กลัวกลัวมันปีนช้าแต่ตอนเป็นตอนขึ้นโคตรไวเลยโอ้ย อยากถีบประตูสักครั้งหนึ่ง เออ ปิดประตู กูปิดประตูแม่งอะแล้วกูก็จะเอากันที่ปลอดภัย นี่นี่ตรงนี้ โอเค กูอยู่ที่ปลอดภัยแล้วเว้ย มุมมองที่หนึ่งเลย ขออนุญาตดูมุมมองที่หนึ่งด้วย กูเห็นขาตัวเองด้วยโอ้ มันขึ้นไปได้เหรอวะเดี๋ยว กูตกกูตกเกือบตก กูเกือบตกโอ้ ไอ้เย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 ้ ขออนุญาตเป็นมุมมองที่หนึ่งเด้อ ขออนุญาตเป็นมุมมองที่หนึ่งเอ้ย กูด้วยอะไรแต่กูคือเอากูไม่มีหัว หัวกูกูกล้อง โอ้ หมดเวลาแล้ว รอดเจเวต ปาการ กูได้ที่เท่าไหร่ก็ได้ที่ห้า ถนัดวะมุมเนี้ยถนัด เฮ้ยกูขึ้นบันไดได้มันเด็กขึ้นบันไดได้ เน็กบอทก็ขึ้นตรงนั้นได้ไม่ใช่เหรอวะมันต้องขึ้นที่แบบ นี่อยู่ที่ปลอดภัยตรงนั้นตรงนั้น โอเคมาละกูอยากขอ กูขอเอา เออเอารอบ พิเศษเอาชีวิตรอดในสวน อย่าดูหมื่นพลัง เชี่ยอะไรเมื่อกี้วะ กันแม่งกันแม่ง ไอไอคนแม่งกูกลัวคนมากกว่ามันไล่ล่าคนอะ มันไม่ใช่มนุษย์ มันไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วโอ้ยวิ่ง วิ่ง มันมือมึงจะลองมนุษย์ มนุษย์มนุษย์ฆาตกรมันทำไมวะโอ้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 ยชินมันตาย อุ้ย กระโดดอะกระโดดเพิ่มความเร็ว แบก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  ทรงพลังมาก โอ้โหวิ่งมาสองตัวใครจะรอดวะ วิ่งเร็วซะด้วย รอกูแบกกระโดดไม่ได้วะ กูว่าไม่มีคนช่วยหรอก มูนแม่งกูตายเอา โอ้ Backroom เอา Backroom กูอยากได้ Backroom แม่งมีบท Backroom ด้วยวะ เออถ้างั้นเอาอันนี้ก็เพราะว่าคนแม่งเต็มใช่ไหม ด่านเนี้ย ด่านห้องนั่งเล่น หืม ปีบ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 อะไรของมันวะ กูยังไม่มีแอนิเมชันเลย อืมโอเคมาละ ห้องนอนที่ขยายและยุ่งยิ่ง ของใครว่านั้นที่นอน อุ้ยมีเลโก้ด้วย <laughs> แล้วก็มีตุ๊กตาน่ารักเพียบเลย ฮะมีเฟดดี้ด้วยวะ มีเฟดดี้ด้วย เฮ้ยทำไมกูตัวเล็กเนี่ยกูเป็นหนูเหรอกูเป็นหนูแน่ๆผมเป็นหนู ทุกคนครับแสดงว่าผมเป็นหนูอะ โอ้โห เป็นหนู ไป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  เฮ้ย โฮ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  โฮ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  แล้วสาววิ่งแล้วก็ตามไป ก็ ไม่ทันละ ต้องหลบหนี มันมาแล้วอ่ะเร็ว เฮ้ยก็ตกได้ไงเนี่ย เฮ้ย โอเคขึ้นได้ ไอ้นี่มันงอหลับอ่ะพ่อ สัตว์ประหลาดแม่งมาได้กูฆ่ากูฆ่ามึงได้ โยโอ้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  อย่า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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน ดูนี่ดูนี่ เดี๋ยวคงว่ามันมาทางนี้นะ หาทางก่อน นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ โย่กระโดด ล่อมันคนชอบล่อวะ โอเค เฮ้ยกูอยากเอาอะอยากได้ อืม
เนื้อวัวไม่มา
ยังอยู่ตรงนี้เลยนะไอ้เจ้าสัตว์ประหลาด
ร้านเนื้อวัวไม่มา ปลาไม่มา
ดีกู เอ้ย ต้องไปทางนี้ทำไมวะ หาทางหาทางโอ้โห
รถช่องไม่มา หกสิบสาม
นี่มันเนี่ยมันเนี่ย หลบหลบหลบ
ก็ปกติ
หลบ
ก็เลยขึ้นไปหน่อยติดร้านนี่ไงข้างหลังมันไม่มา
อู้อู้กูเซียนอยู่นะ เซียนเซียนเลย
เยอะมากเลยไม่สบาย เขาไม่สบาย
ใช่ปะบังไฟบังไฟเปล่า
อืมตอแหลไง
อ๋อ
บอกพี่บอยไง
แหมไปบังไฟ
โอ้
จะไม่รู้ได้ไง
แต่กระเพาะปลาไม่มาอันนั้นเนี่ยจริงๆแหละเพราะว่าแกไม่ไปไหนหรอกนั่นน่ะ
เดอขออนุญาตจบคลิปแค่นี้แหละ <laughs> มันน่ารำคาญไอ้กับเด็กบอทอะ
ร้านเนื้อวัวเนื้อวัวนี่เขาก็ขายแค่เนื้อวัวไง
เออโอ้ย
บายบาย